ภาพวาด Christina's World ปี 1948 ของ Andrew Wyeth เป็นงานศิลปะที่มีพลังในการสื่อสารสูง สัญลักษณ์หลักในภาพได้แก่ Christina Olson หญิงสาวผู้ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อม ซึ่งกำลังคลานผ่านทุ่งหญ้าแห้งแล้ง เพื่อมุ่งหน้าไปยังบ้านของเธอที่อยู่บนเนินเขา เธอเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและความมุ่งมั่น ที่จะเอาชนะข้อจำกัดทางร่างกายและอุปสรรคในชีวิต ในขณะที่บ้านฟาร์มซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และเป้าหมายที่ดูเหมือนจะยากที่จะเอื้อมถึง ส่วนทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่และว่างเปล่าที่ทอดผ่านไปนั้น เป็นตัวแทนของความโดดเดี่ยว และความยากลำบากในเส้นทางชีวิต สัญลักษณ์ทั้งหมดนี้รวมกันสร้างความรู้สึกถึงการต่อสู้ของมนุษย์ กับความเป็นจริงอันโหดร้าย และความโดดเดี่ยวได้อย่างลึกซึ้งและทรงพลัง ปัจจุบันภาพวาดนี้จัดแสดงอยู่ที่ Museum of Modern Art ในนครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา